นายดูสิ ฉันซื่อสัตย์แค่ไหน ฉันแค่ตัดเสื้อนายไม่ได้ทำร้ายร่างกายนายซะหน่อย ยิ้ม
ว่ามาเธอมีจุดประสงค์อะไร
แสดงวิธีที่นายหนีมาจากผีหุ่นเชิดเมื่อคืนนี้ให้ฉันดูหน่อยสิ เร็วเข้า นายเลิกแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ได้แล้ว นายมีวิธี ฉันเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ที่ทิ้งนายไว้ที่นั่น ก็เพราะจะดูว่านายคิดจะเสแสร้งไปจนถึงเมื่อไหร่
เธอเป็นใครกันแน่
เร็วดิ แสดงให้ดูหน่อย นายเป็นทาสฉันแล้ว อย่าให้ฉันต้องใช้กำลัง
ฉันเคยสาบานแล้ว ว่าฉันจะไม่โชว์พลังต่อหน้าคนธรรมดา เธอบังคับฉันเองนะ
ระดับความอดทน
พี่เป่าเอ๋อฉันผิดไปแล้วฉันทำไม่เป็นจริงๆ
นายร้องไห้ทำไม เสื้อผ้านี้แพงหรือไง นายดูสิ ฉันซื่อสัตย์แค่ไหน ฉันแค่ตัดเสื้อนายไม่ได้ทำร้ายร่างกายนายซะหน่อย ยิ้มหวาน
เธอทำอะไรนะ
เอาให้ผู้ใหญ่บ้านไง
ทำไมต้องเอาให้ผู้ใหญ่บ้านด้วย
คือทรายต้องห้ามเหรอเนี่ย
เธอมองเห็นด้วยเหรอเนี่ย
มีไอ้ดุกดิกนี่เราไม่เจ็บเหรอ
เนี่ยโรคจิตหรือไง เธอเป็นคนฟันเสื้อฉันจะเป็นแบบนี้แล้วมาเป็นห่วงเป็นใยฉันอีก
เอาแบบนี้แล้วกัน ต่อจากนี้นายให้ฉันเป็นนายท่าน ไม่อย่างนั้นฉันจะเอารูปนายโพสต์ในบอร์ดมหาวิทยาลัย
ได้เลยพี่เป่าเอ๋อข้าน้อยจางฉูหลันจากวันนี้ไปก็คือทาสของเธอสั่งได้ตามใจเลย อย่าเห็นฉันเป็นคนเด็ดขาด
ห้ามเรียกว่าพี่เป่าเอ๋อให้เรียกว่านายท่าน
เฝิงเป่าเป่า
เอาไป
อายุอาชีพฐานะไม่ทราบ
6310เอาวัตถุโบราณนี้มาจากไหนกัน
โทรศัพท์เครื่องอื่นทนความทรมานไม่ได้
ความทรมานเหรอ คิดจะทำอะไร
เอาล่ะเสี่ยวหลันจือ ฉันจะติดต่อนายผ่านโทรศัพท์
เสี่ยวหลันจือเหรอ ใครก็
ฉันไปซ่อมประตูก่อนละ
เอ๊ะแล้วฉันจะทำยังไงอะ
ฉันจะรู้ได้ไงแล้ว
อย่างน้อยก็ให้เสื้อฉันสักตัวดิ
พี่ชาย
ว่าไงจ๊ะ
เราไปซ้อมเต้นกันตรงนั้นดีกว่า
ได้เลยจ้า
นายทำอะไรนะสถานที่สาธารณะนะ
กลัวว่าเธอจะหนาวเลยคลุมเสื้อให้ไง
อืม
อา ขอจุ๊บทีหนึ่งได้ไหมน้องสาวอืม
บ้านะ
เฮ้ย <chuckles> ชอบไหมจ๊ะ